ช่วงนี้พวกเรามาวัดเยอะเหลือเกินนะเกือบเท่าวันเสาร์อาทิตย์ละคนจีนเกินครึ่งมุสามากไกลธรรมะนะไม่ต้องไปเที่ยวหาที่อื่น ถ้าเราเที่ยวหาธรรมะที่อื่นเราจะไม่เจอที่ไม่ได้หลง,หลงทางอยากรู้จักธรรมะก็หัดปฏิบัติเอาสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสติปัฏฐานถ้าเรารู้จักวิธีการปฏิบัติในสติปัฏฐาน อยู่ที่ไหนเราก็ทำของเราเองไม่ต้องยุ่งกับคนอื่นไม่ต้องถามใครสติปัฏฐานเป็นทางสายเดียวนที่จะทำให้เราเข้าใจธรรมะเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ไม่มีเส้นทางที่สองสติปัฏฐานนั้นเราก็ต้องพึ่งตัวเองเรียนรู้ตัวเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่นอย่าหวังพึ่งกระทั่งครูบาอาจารย์ต้องเดินด้วยตัวเองให้ได้เราไปหาครูบาอาจารย์นะไปฟังวิธีปฏิบัติร,รู้วิธีปฏิบัติแล้วต้องลงมือทำเมาหลายคนน่าสงสารนะกระทั่งในเมืองไทยเนี่ยสำนักต่างๆมันเยอะแยะไปหมดเลย บางทีมก็หลอกเอาเงินอะไรที่ก็สอนอะไรที่นอกรู้นอกทางไม่ใช่ศาสนาพุทธจริงๆไปเป็นศาสนาผีบ้างอะไรบ้างศาส,สนาพุทธเนี่ยจะตอบโจทย์เราสำคัญข้อดเดียวเลยถ้ามีไงเราจะไม่ทุกข์จะตอบโจทย์อันเดียวคือไม่ทุกข์ วิธีที่เราจะไม่ทุกขนะ์เนี่ยเราต้องมาดูความทุกข์มันอยู่ที่ไหนความทุกข์อยู่ในร่างกายความทุกข์อยู่ที่จิตใจความทุกข์มันก็ตั้งอยู่ในสองที่นี้เท่านั้นพระพุทธเจ้าสอนเราว่าทุกข์เนี่ยให้รู้ไม่ใช่ให้หนีไม่ใช่ให้พยายามละ แต่ว่าให้รู้อย่างเราทำสติปัฏฐานรู้สึกร่างกายดูร่างกายไปเรื่อยๆร,ร่างกายหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ยืนเดินนั่งนอนก็รู้เคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็รู้รู้แล้วเราเห็นอะไรเราจะเห็นในร่างกายนี้ไม่มีอย่างอื่นหรอกนอกจากทุกข์ เราหายใจออกก็เพื่อแก้ทุกของการหายใจเข้าหายใจเข้าก็เพื่อแก้ทุกของการหายใจออกเราเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเราต้องเคลื่อนไหวต้องหยุดนิ่งก็เพื่อแก้ความทุกนั่งนานๆมันทุกเมื่อปวดต้องเปลี่ยนอิริยาบถลุกขึ้นเดินอะไรเดินนานก็ทุกอีกแล้วก็ล,วลงมานั่ง นั่งนานเราทุกข์ลงไปนอนเลยแล้วหนีทุกข์อยู่ตลอดเวลานะเพราะในความเป็นจริงร่างกายนี้เต็ไมไปด้วยความทุกข์ทุกข์เพราะความหิวอิ่มเพลินไปก็ทุกข์อีกสะหายน้ำก็ทุกข์อีกเจ็บไข้ขึ้นมาก็ทุกข์อีกแก่ก็ทุกข์แก่แล้วไม่ต้องมีใครทำอะไรนะทุกข์โดยตัวของมันเอง ร่างกายเราเคยเคลื่อนไหวว่องไวทำอะไรก็ได้ตามใจชอบพอแก่แล้วจะลุกจะนั่งจะเปลี่ยนท่าทางอะไรนะจากนอนอยู่จะลุกขึ้นมามต้องค่อยๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งแล้วถึงจะยืนมันจะไม่ได้ลุกพลดพลาดได้เหมือนเด็กๆแล้วเพราะันจริงๆแล้วร่างกายเรานะ เต่ไม่ได้ความทุกข์มากมายสุดท้ายร่างกายนี้จะถูกความทุกข์บีบคั้นจนแตกสลายในวาระสุดท้ายร่างกายจะถูกความทุกข์จนบีบคั้นจนกระทั่งแตกอยู่ไม่ได้นี่คือความจริงของร่างกายนี่คนทั่วไปนะีหนีการรู้ทุกข์ไม่ยอมรู้ความจริงของทุกข์ หลอกตัวเองไปเรื่อยๆหาอะไรทำให้เพลินๆไปเรื่อยๆจะไ,ได้ลืมความรู้สึกตัวลืมกายลืมใจของตัวเองอันนั้นเรียกว่าหนีทุกข์พระพุทธเจ้าสอนเราให้รู้ทุกข์นะไม่ใช่ให้หนีเพราะฉะนั้นทุกอยู่ที่ร่างกายเราพอรู้สึกลงในร่างกายได้แค่วันใดที่จิตใจเรายอมรับความจริงได้ร่างกายนี้คือก้อนทุกข์ เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนี้ใจยอมรับได้เราะั้นเราต้องเห็นความจริงของร่างกายนะจนยอมรับความจริงของร่างกายได้ร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องทุกข์ไม่มีใครหนีได้หลายคนก็พยายามหนีนะด้วยการ หาอะไรเพลินๆมาทำมาเล่น,มา,ลนมาเที่ยวมากินเพื่อให้ลืมความเจี่ยงของร่างกายแต่วาระสุดท้ายหนีไม่รอดแนละ้ววาระที่ความตายจะมาถึงตัวทำไงก็หนีไม่พน้นคนที่ไม่เคยฝึกพอใกล้จะตายมันเจ็บหนักใกล้จะตายมันทุรนทุรายจิตใจเศร้าหมองในขณะที่ผู้ฝึก กรรมฐานเราเห็นความจริงมาตลอดร่างกายนี้คือตัวทุกข์เวลาจะตายมันจะรู้สึกนะว่าตัวทุกข์มันกำลังจะแตกเมื่อตัวทุกข์มันจะแตกนะไม่ใช่ตัวเราจะตายแล้วตัวทุกข์มันจะแตกนะไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจมันเป็นเรื่องธรรมดาใจัจะไม่ทุกข์นะเวลาเจ็บไข้อย่างี้ เรารู้ความจริงของร่างกายว่าร่างกายมันเป็นตัวทุกข์เวลาเกิดเจ็บป่วยมากๆจิตใจเรายอมรับความจริงได้เราไม่ทุรนทุรายหลวงพ่อเคยเป็นมะเร็งตับน้ำเหลืองนะไปให้ีโมอยู่โรงพยาบาลทั้งหลายเดือนบางคนก็รอดบางคนก็ตายนะพวกหมอพวกพยาบาลเข้ามา เยี่ยมมาถามอยู่เรื่อยๆหลวงพ่อไม่ได้อยู่วัดนะต้องมาอยู่โรงพยาบาลเนี้ยหลวงพ่อเบื่อไหมหลวงพ่อเหงาไหมแล้วร่างกายไม่สบายเจ็บโน้นเจ็บนี่นะเดี๋ยวก็เจาะเลือดเดี๋ยวผ่าตรงนั้นผ่าตรงนี้หลวงพ่อบอกหลวงพ่อเฉยๆนะไม่เบื่ออยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขที่นั่นไม่เหงา จะเงาทำไมเรามีธรรมะอยู่กับใจเราเป็นเพื่อนเราหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวมีลมหายใจเป็นเพื่อนเนี่ยเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนแท้นะเป็นเพื่อนตายอยู่กับเราจนวันตายเลยลมหายใจนี่นหลวงพ่อไม่เหงาเพราะหลวงพ่อมีเพื่อนคือลมหายใจของตัวเอง หลวงพเข้าใจธรรมะร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี้เป็นธรรมดาเวลามันเจ็บขึ้นมาเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องไม่เจ็บอย่างทุกวันนี้ไม่เจ็บแต่ว่าแก่ mm hmm. ก็อยู่กับความแก่อย่างมีความสุขคนหนุ่มคนสาวนะเสียเปรียบหลวงพ่อนะคนหนุ่มคนสาวยังไม่เคยแก่ไม่มีประสบการณ์ หลวงพ่อนะมีประสบการณ์เคยเป็นหนุ่มมาแล้วก็มีประสบการณ์ในความแก่ด้วยประสบการณ์เยอะนะเราไม่รู้สึกว่าความแก่เป็นเรื่องน่ารังเกียจอะไรมันคือประสบการณ์ชีวิตของเราเพราะนันใจที่มันยอมรับความจริงได้นะว่าเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่ยอมรับธรรมดาได้คือใ,ใจที่เข้าใจธรรมะนั่นแหละธรรมะธรรมดาคนเราทุกข์เพราะไม่อยากได้ธรรมดาอยากผิดธรรมดาอะไรบ้างที่ไม่อยากอยากอยากให้ผิดธรรมดาอะไรบ้างอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายนี่เป็นความอยากล้วนแต่ผิดธรรมดาทั้งนั้น อยากแข็งแรงตลอดกาลอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาลอยากหน้าตาดาีมีแต่ความอยากทุกสิ่งที่อยากมันร้วนแต่ของไม่มีของเป็นจริงไม่ได้อยากไม่แก่เป็นจริงไม่ได้อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายเป็นจริงไม่ได้คนเราเริ่มแก่ตั้งแต่เกิดมาวันนาทีแรกนะ ก็เริ่มแก่ไปหนึ่งนาทีแล้วเพราะฉะนั้นการปฏิบัติทมการเจริญสติปัฏฐานนะถ้าเริ่มด้วยการรู้สึกกายดูกายกายยานนปัสสนารู้สึกลงไปในร่างกายเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ความจริงร่างกายนี้คือตัวทุกข์ที่พระเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ร่างกายนี้คือตัวทุกข์ ทุกข์เพราะความแก่เพราะความเจ็บเพราะความตายจิตใจยอมรับธรรมดาได้ร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายจิตที่ยอมรับความเป็นธรรมดาของร่างกายได้จะไม่มีความทุกขน์นะเพราะฉะนั้นเราภาวนาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราภาวนาแล้วจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแต่เราจะแก่เราจะเจ็บเราจะตายอย่างองอาจกล้าหาญ เราสึกธรรมดามีชีวิตอยู่สมมติมีชีวิตอยู่ห้าสิบปีก็อยู่อย่างคนฉลาดมีชีวิตเหลือปีเดียวก็อยู่อย่างคนฉลาดอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเราไม่ทุกข์ เนี่ยการเจริญสติปัฏฐานนะคือการเรียนรู้ความจริงความจริงในร่างกายรู้ว่ามันคือตัวทุกข์จิตปล่อยวางร่างกายต่อไปอะไรเกิดขึ้นในร่างกายใจมันจะไม่ทุกข์สติปัฏฐานอย่างอื่นก็ยังมีอีกรู้ความรู้เวทนาความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์เวทนาเกิดในสองที่ เกิดในร่างกายกเกิดในจิตใจถ้าเรามีสติรู้สึกร่างกายอยู่ด้วยเนักเหนืองๆรู้สึกร่างกายบ่อยๆเราก็จะรู้จักเวทนาในร่างกายถ้ากูรู้ร่างกายนี้เต็ไมไปด้วยความทุกข์นะไอ้ที่ว่าสุขสุขนะั้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทุกข์อีกแล้วคนหนุ่มคนสาวทุกข์ไหมทุกข์นะ หิวข้าวก็ทุกข์ใช่ไหมปวดเมื่อยก็ทุกนะไม่สบายก็ทุกข์นะเพราะเวลาเรามีสติรู้สึกร่างกายนะเราก็จะเห็นทุกข์ของร่างกายไปด้วยเวทนามีอีกอันหนึ่งเวทนาทางใจอันนี้เป็นของที่หัดดูได้ง่ายๆเลยนะเวทนาทางใจใเรารู้สึกเอาขณะนี้ ใจิตใจเราสุขหรือใจิตใจเราทุกข์หรือใจิตใจเราไม่สุขไม่ทุกนะคอยรู้สึกไปเรื่อยๆคอยรู้คอยดูไปเรื่อยๆต่อไปเราจะเกิดปัญญาเราจะเห็นความจริงของเวทนานะคือเวทนาทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าสุขหรือทุกข์หรือว่าอุเบกขาเฉยๆเกิดขึ้นแล้วดับไปทั้งสิ้น อย่างเราไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงทัศนาจรอนะไรเนี่ยเรามีความสุขเราไปคุยกับเพื่อนมีความสุขในใจเรามีความสุขทาไมเรามีสติรู้เราก็จะเห็นว่าความสุขมันของชั่วคราวอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับความสุขที่เราดิ้นรนแสวงหานะด้วยความเหนื่อยยากด้วยความลำบากมากมายเราพยายามมากมายนะที่จะรักษาความสุขที่มีแล้ว เริ่มแต่พยายามสแสวงหาความสุขให้ได้มาได้ความสุขมาแล้วก็ต้องรักษาเอาไว้สุดท้ายมันรักษาไม่ได้อย่างสมัยหนุ่มๆน,นะเราก็อยากมีแฟนหาแฟนสวยๆได้แฟนสวยๆมาเรามีความสุขพออยู่ได้กันไม่นานนะความรู้สึกแบบเดิมมันก็เปลี่ยนไป จากความสุขเรือบือหวาหวานะมันกลายเป็นความรู้สึกที่มั่นคงขึ้นมาแทนเนี่ยมันเปลี่ยนนะไม่ได้ความสุขที่ดิ้นรนหานะมันเป็นของชั่วคราวเท่านั้นนะบางคนอยู่กันนานๆไปนะถ้าทะเลาะกันไม่พอใจเคยอยู่กันแล้วมีความสุขมนะกว่าจะได้แต่งงานกันนะเก็บเงินไปแต่งงานตั้งนานนะกว่าจะจีบให้สาวรักเราได้ก็ตั้งนานอนะไรงเงี้ย พออยู่ไปนานๆไปนะทีก็ไม่มีความสุขที่อยู่ด้วยกันแล้วมเราดิ้นรนหาความสุขนะเราเหนื่อยแทบตายเลยแต่ความสุขอยู่กับเราแป๊บเดียวก็หนีไปละเราเกลียดความทุกข์แต่เวลาที่ใจเรากระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจใจเรามีความทุกข์เรานึกถึงคนที่เราเกลียดใจเราก็มีความทุกข์ ห้ามได้ไหมว่าอย่าคิดถึงคนที่เราเกลียดไม่มีใครห้ามได้เพรานั้นความทุกข์นะถึงเราพยายามปิดกัน้นความทุกข์ในใจเราพยายามปิดกั้นไม่ให้มันเกิดก็กั้นมันไม่ได้ห้ามมันไม่ได้เรามีตาเราจะเห็นแต่รูปที่ดีที่ถูกใจได้ไหมก็ไม่ได้มีตาขึ้นมาก็ต้องเห็นทั้งสิ่งที่ชอบทั้งสิ่งที่ไม่ชอบ มีหูก็ต้องได้ยินทั้งสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบมีใจก็คิดเรื่องที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างเราห้ามมันไม่ได้เวลาเราไปคิดเรื่องที่ไม่ถูกใจไหมใจเรามีความทุกข์เกิดขึ้นเราก็ห้ามมันไม่ได้เราห้ามไม่ได้ตั้งแต่ความคิดแล้วความทุกข์ที่เกิดจากความคิดเราก็ห้ามไม่ได้แล้วไปเกลียดมันจะมีประโยชน์อะไรไหมยิ่งเกลียดมันยิ่งทุกข์นะ ไล่มันก็ไม่ได้เนี่ยเราเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเราก็จะเห็นว่าเวทนาทั้งหลายน้นแต่ของไม่เที่ยงไม่ว่าสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงแล้วก็เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้สั่งไม่ได้ไม่เป็นใจตามใจอยากถ้าใจยอมรับความจริงตรงนี้ได้นะใจก็จะเข้าสู่ความเป็นกลางไม่หิวความสุขแล้วก็ไม่เกลียดความทุกข์ใจที่เข้าถึงความเป็นกลาง ไม่ดินน้นระนก็เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงได้เห็นไหมการที่เรามีสติปัฏฐานเรียนรู้เวทนานะสุดท้ายใจเราเป็นกลางเรียนรู้ร่างกายใจเราก็เป็นกลางต่อร่างกายเรียนรู้เวทนาใจก็เป็นกลางต่อเวทนาเมื่อไหร่ใจเราเข้าสู่ความเป็นกลางใจเราก็จะพ้นจากความทุกข์นะไม่มีความดิ้นรนต่อไป แต่ที่ไม่เป็นกลางเพราะมีความอยากความอยากทั้งหลายแหล่ล้วนจะเป็นของไม่มีไม่มีจริงอะ่ะหลอกหลอกเราให้วิ่งไปเรื่อยๆสแสวงหาไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้มาถึงได้มาก็อยู่ชั่วคราวรักษาไว้ไม่ได้เพราะนั้นพระเจ้าสอนให้เรารู้ทุกนะร่างกายนี้เป็นทุกเวทน,นาทั้งหลายนะเป็นของไม่เที่ยงเลยเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับก็เรียกว่าเป็นทุกข์เหมือนกันถ้ามันเป็นสุขจริงเราก็สั่งมันได้นี่เราสั่งมันไม่ได้สติปัฏฐานมีอีกนคือดูจิตที่เป็นกุศลอกุศลเราก็จะเห็นว่าจิตเราเดียเเด๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลเราเลือกไม่ได้บังคับไม่ได้สั่งว่าอย่ารักบางทีมันก็รักอย่าโลภมันก็โลภ สั่งว่าอย่ากโกรธมันก็โกรธบอกว่าอย่าหลงนะรู้สึกตัวไว้นะมันก็หลงเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูความจริงเราก็จะเห็นว่าจิตใจนะเป็นของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศลเสมอกันหมดอันนี้เป็นขั้นเจริญปัญญานะกุศลและอกุศลเท,เท่าเทียมกันคือเกิดแล้วดับแต่ในขั้นจริยธรรมเนี่ย ทำความดีไว้อย่าทําความชั่วเพราะความชั่วจะนาผลคือความทุกข์ขมาให้ทําความดีแล้วเราจะมีความสุขนะแต่ในขั้นเจริญปัญญาทําสติปัฏฐานเราจะเห็นไหมดีกับชั่วเสมอกันคือเกิดแล้วดับเหมือนเหมือนกันใจก็จะไม่หิวความดีไม่เกิดความชั่วนะแล้วก็ไม่ถูกความชั่วย้อมจิตใจสงบสุข สติปัฏฐานอีกอันหนึ่งคือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ธรรมะเป็นรูปธรรมนามธรรมกุศลอกุศลทั้งหลายก็เป็นแค่สภาวะธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งสิ้นอันนี้จะละเอียดนะแล้วละเอียดถึงที่สุดจะเป็นเรื่องของปฏิจจสมบทัทเรื่องของอริยสัจเราจะรู้กระบวนการที่ความทุกข์เกิดขึ้น ความทุกข์อยู่ๆไม่ได้เกิดขึ้นเองนะมีเหตุถึงเกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ไม่เรียนรู้อันนี้ยากหน่อยแต่ว่าเอาไว้ทีหลังนะเรียนของที่เรียนง่ายรู้กายไปรู้ความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายในจิตใจไปรู้ใจที่เป็นกุศลอกนะุศลไปแล้ววันหนึ่งเราจะเข้าไปสู่ธรรมะระดับสูงคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็มีหลายบทบทที่สูงที่สุดเรียกว่าสัจจะบัพคือจะรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจถ้ารู้อริยรสัจแฉมแจ้งเมื่อไหร่นะจิตก็หลุดพ้นเมื่อน,นั้นเมื่อก่อนตอนหลวงพ่อภาวนาหนะลวงพ่อเห็นจิตนะบางทีจิตก็วางจิตลงไปไม่ยึดจิตแล้วเดี๋ยวก็หยิบจิตขึ้นมาอีกหยิบจิตขึ้นมานะทำยังไงมันก็ไม่หวงัง แต่ดูไปจิตมันเป็นใจลกมันก็วางแล้วก็หยิบอีกนะวางวางหยิบหยิบอย่างเงี้ยในใจลึกๆนะมันรู้ว่าเรายังขาดสิ่งบางสิ่งอยู่เรายังไม่รู้สิ่งบางสิ่งอยู่เราถึงปล่อยวางจิตไม่ได้ภาวนาตั้งนานนะใช้เวลานานเลยกว่าจะเข้าใจว่าจริงๆสิ่งที่เราขาดนะคือความรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจเราไม่เห็นความจริงว ตัวจิตผู้รู้นะไม่ใช่จิตกระจอกง่ายนะจิตผู้รู้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนะี่ยมันมีความสงบมีความสว่างแต่มันเป็นตัวทุกข์มันยังโง่อยู่มันสงบสว่างแต่ยังไม่สะอาดเพราะมันยังง่อยู่มันปนเปื้อนด้วยกิเลสมันโง่อ,อะไรมันไม่รู้ความจริงของตัวเอง ว่าตัวเองแหละคือตัวทุก์เรียกว่าไม่รู้ทุก์ก็คือไม่รู้อริยสัจวันใดที่เราภาวนาจนเราเห็นให้ตัวจิตผู้รู้ของเราที่ว่าสงบสว่างนะจริงๆก็มีกิเลสซ่อนอยู่นะคือความไม่รู้ของเราไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจคือไม่รู้ทุกนั่นแหละเราเห็นว่าตัวจิตผู้รู้เป็นตัวบรมสุขสะอาดสว่างผนะ่องใสดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ต้องพาวนากันนานนะกว่าจะรู้แจ้งแทงตลอดจิตผู้รู้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของความไม่รู้ของอวิชชาแท้จริงแล้วมันก็ตกอยู่ใต้กองทุกเช่นเดียวกับจิตชนิดอื่นนั่นแหละแต่ทำไมเราต้องพัฒนาจิตผู้รู้ขึ้นมาเพื่อใช้จิตผู้รู้เนี่ยไปตัดตอนให้จิตผู้หลงไม่ขาดเป็นช่วง แล้วเราก็จะเห็นนะจิตผู้หลงเกิดแล้วก็ดับจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับนั้นถ้าไม่มีจิตผู้รู้นะเดินปัญญาไม่ได้จะดูกายมันก็เป็นกายเราแต่ถ้ามีจิตผู้รู้มันก็เห็นว่ากายเป็นของถูกรู้กายไม่ใช่เราจะเดินปัญญาด้วยการดูเวทนาถ้าไม่มีจิตผู้รู้มันก็ดูไม่ได้มันกลายเป็นเราสุขเราทุกถ้ามีจิตผู้รู้เราก็เห็นนะสุขทุกไม่ใช่เราเป็นของถูกรู้ถูกดู กุศลอกุศลก็ของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราแล้วขั้นสุดท้ายเนะี่ยเข้ามาที่ตัวจิตผู้รู้นี่แหละเราก็เห็นนะจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับเช่นเดียวกับจิตชนิดอื่นนั่นแหละเราก็หมดความสําคัญมั่นหมายนะที่จะยึดถือจิตผู้รู้ปล่อยวางได้จิตผู้รู้ถึงเหมือนเรืออยังเดินทางกลางทะเลอย่าทิ้งเรือต้องมีเรือเมื่อถึงฝั่งแล้วค่อยทิ้งเรือ มื่อเราจะถึงฝั่งของพระนิพพานล้วก็วางจิตผู้รู้แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ฝั่งของพระนิพพาน,นเหมือนอย่างเราไปยืนเรือเทียบท่าแล้วเราจะขึ้นจากเรือไปที่ท่าเรือต้องกระโดดกระโดดข้ามไปทิ้งเรือแล้วก็ข้ามไปปล่อยวางผู้รู้เ้าไปสู่พระนิพพานวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ ภาวนานะทำอกทำไปอย่าทอดทิ้งการปฏิบัตินะให้ใจเราอยู่กับธรรมะธรรมะก็จะอยู่กับเราใ,ใจเราทิ้งธรรมะธรรมะก็ไม่อยู่กับเราไม่มีใครเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเราได้ตลอดหรอกนะมีแต่ธรรมะเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเราตลอด อยู่กับธรรมะจนวันตายนะพระพุทธเจ้าตัดสรูแนละ้วท่านบอกว่าท่านมีธรรมะเป็นสารณะนะขนาะพระพุทธเจ้ายังเอาธรรมะเป็นสราณะ,นะาะเลยเมเไม่ใช่เอาคนนั้นคนนี้เป็นสราณะงั้นพยายามพัฒนานะรักษาศีลทำสติปัฏฐานไปแล้วเราจะเข้าถึงธรรมะ